ดูผมงอกให้ยายดิมีปะมีไหมลูก ดูดิ มีไหม หืม มีผมงอกไหม มองหาอะไรอะ ดูผมงอกให้ยายก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนเนี่ย จุ๊บยายก่อน มาจุ๊บก่อนเร็ว หืม ยังป้ากับแม่ยังไม่มาเลย ทำไมกลับช้ากันจังเนี่ย เดี๋ยวมาหนูว่าเลยนะ พอมาจัมโบะว่าเลยนะ ทำไมมาช้ากันจัง ทำไมป้ามาช้าจัง หืม ทำไมกลับช้ากันจัง ว่าเลยนะลูกรู้ปะ หืม รออยู่เนี่ย ลูกรออยู่เนี่ย กลับไปไว